Action
นายนายนายงานของนายยากปะ
ก็ไม่ยากนะ สบาย อุ๊ย
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอก เรารู้ว่านายไม่ได้ตั้งใจ ทำงานต่อเหอะ
นาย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 ขอโทษนะ ขอโทษมากๆเลย ขอโทษจากใจจริงๆเลยนะ เราขอโทษนะนาย
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ ก็นายอะเอาเนี้ยมาโดนเราอะสองครั้งแล้วนะ เราว่านายตั้งใจ
นี่คิดว่าเราแกล้งนายเหรอ แล้วทำไมเราต้องแกล้งนายด้วย นายมีเหตุผลอะไรที่เราต้องแกล้งนาย
จะไปรู้ไหมล่ะ ก็นายอะเอาเนี้ยมาโดนเราตั้งสองรอบ ถ้านายเป็นเราอะนายจะรู้สึกยังไง
นาย เราขอโทษนะ เราขอโทษจากใจจริงๆเลย
ไม่เป็นไรหรอก งั้นคราวหน้าทำอีกแล้วกัน ทำงานต่อ
หน้ากันยิ้ม